ที่เราส่วนใหญ่จะพูดถึงหนังสือกันนะครับเพราะว่ามันเป็นแหล่งหนึ่งในแหล่งข้อมูลซึ่งถ้าคนรุ่นใหม่หน่อยอาจจะไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยไปเปิดอ่านอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าจะดูจากอินเทอร์เน็ตหรือว่าเดี๋ยวนี้ถาม AI ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าหนังสือเนี่ยข้อดีข้อแตกต่างมันก็คือมันเป็นข้อมูลที่มีแหล่งอ้างอิง
อ่าฮะ แล้วก็มีการตรวจสอบ
อืม
แล้วมีการตรวจสอบมีการบรรณาธิการไอ้แหล่ง
แล้ว มีบรรณาธิการ
อืม
อ้างอิงเนี่ย
ก็คือมีคน recheck ให้เรา
ใช่ครับอย่าง reference สมมติย่อหน้าเนี้ยเฮ้ย
นะฮะ
จริงป่ะเนี่ยเราก็กลับไปดูที่มันอ้างอิงว่าไปหาหนังสือเล่มอีกที่เขาอ้างอิงก็ได้ว่า
อืม
มันจริงไหมเหมือนมันต้อง recheck ความถูกต้องซึ่งกันและกันอะไรครับ
ถามหน่อยคือแน่นอนแหละอันดับแรกมันเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
อืม
อันดับที่สองมันยังเป็น technical term ด้วย
อ่าฮะ
อืม
คือคุณรอดพ้นมาได้ยังไง Google หรอหรือว่าต้องเปิดคู่ดิกหรือว่า
เพราะว่าอ่านไปอ่านบ่อยๆคือผมว่าอาจารย์ฮุกอะน่าจะอ่านหนังสือเก่งกว่าผมผมว่าไม่
อืม
get
อ่า
เออก็อ่านใหม่
<laughs> ความอดทนนั่นเอง
อ่าน คือมัน
ใช่ใช่ใช่
คือเหมือนว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้ละมั้งคือแบบอย่างเรื่องไทโออันล็อกเนี่ยโอ้
อ่าโอ้โห
โหกว่าจะได้กว่าจะจำ
ขอภาษาไทยมันคืออะไร
อ่า
คือมันเป็นสารประกอบที่อยู่ใน hop อะครับ
ทำให้กลิ่นมันชัดเจน
ทำให้เป็นพวกกลิ่นผลไม้ต่างๆอะไรประมาณเนี้ย
อืม
โอ้โห
อืม
ชื่อแม่งโหโคตรยากอะ